สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งศาสนาน่ารู้ ศาสนาสำคัญอย่างไร บทบาทสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะต่อพุทธศาสนิกชน การดำเนินชีวิต การไหว้ไหว้ใครบ้างไหว้พระไหว้ครูไหว้ผู้ใหญ่หรือไหว้ผู้มีอายุที่มากกว่าเรานะคะ ต่อไปทำบุญตักบาตรส่วนใหญ่คนพุทธเนี่ยจะทำบุญตักบาตรตักบาตรในตอนเช้าหรือวันสำคัญทางศาสนา ภาพต่อไปคือการสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ สวดมนต์ก่อนนอน ก็เป็น ส่วนดีของชาวพุทธนะคะ ส่วนศาสนาอิสลามจะทำการละหมาดห้าเวลา ต่อไปการนั่งสมาธิไม่ว่าศาสนาใดๆก็ตามสามารถนั่งสมาธิได้นะคะเพื่อทำให้จิตใจเราทำไมคะสงบ การสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้าง ดูภาพแรกเลยนะคะ โบสถ์ สำหรับพระสงฆ์เพื่อทำ สังฆกรรม หรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนานะคะเช่น การบวชนะคะ ต่อไปอะไรคะพระพุทธรูปพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับศาสนาพุทธนะคะเอาไว้กราบไหว้หรือเวลาเรามีทุกข์เราจะนึกถึง พระเสมอ ต่อไปค่ะต่อไปภาพ จิตรกรรมฝาผนัง ส่วนใหญ่จะทำขึ้นภายในโบสถ์นะคะ ของวัดต่างๆ ภาพต่อไปเกี่ยวกับวรรณคดีเกี่ยวกับศาสนานะคะ วรรณวรรณคดีเกี่ยวกับศาสนาของศาสนาพุทธนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความศรัทธาในศาสนาพุทธจะมีเรื่องราวต่างๆเล่าอยู่ในนี้ค่ะ พุทธประวัติ บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญเพียรคืออะไรคะพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรที่เรียกว่า บำเพ็ญทุกกิริยานะคะนานถึงหกปีคือ เช่น กั้นลมหายใจเข้าออกอดอาหารจนซูบผอม ผจญมาร พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบำเพ็ญด้วยวิธีนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบนะคะ ทำให้พญามารหรือว่า กิเลสต่างๆเนี่ยพยายามหลอกล่อให้พระองค์เนี่ยทำไมคะหวนกลับสู่ความสุขทางโลกแต่เป็นไงคะ พระองค์ไม่หวั่นไหวนะคะ ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการค้นพบทางพ้นทุกข์นะคะได้แก่อริยสัจสี่ประการนะคะ ปฐมเทศนา พระพุทธเจ้าทรงปฐม ทรงแสดงปฐมเทศนานะคะ แก่ปัญจวัคคีย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าเนี่ย เสด็จปรินิพพานก็คือ เสียชีวิตหรือเรียกอย่างหนึ่งคือตายนะคะ รวมพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา พระไตรปิฎกนะคะ แปลว่าตะกร้าสามใบ หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าสามหมวด ได้แก่ พระวินัยปิฎกก็คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ข้อห้าม ขนบธรรมเนียมการดำเนินกิจกรรมต่างๆของใครคะ ของพระสงฆ์ พระสุตตันตปิฎกก็คือคำบรรยายต่างๆที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ซึ่งชาดกก็จัดอยู่ในหมวดนั้นด้วยนะคะ พระอภิธรรมปิฎก หลักธรรมคือหลักธรรมคำสอนคำอธิบายที่เป็นวิชา ล้วนๆเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรือเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยก็คือ แก้วอันประเสริฐสามประการเป็นสิ่งที่เคารพบูชาสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้แก่ พระพุทธเจ้าคือศาสดาของพระพุทธศาสนา พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ พระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้า โอวาทสาม หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนาสามประการมีอะไรบ้างคะ ละเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง คือเบญจศีลนะคะ นักเรียนคงรู้นะคะว่า อันไหนบ้างที่เราควรละเว้นนะคะ อันไหนคือความดี อันไหนคือความชั่วนะคะ อันไหนทำแล้วดีมีประโยชน์ก็ควรที่จะทำ อันไหนทำแล้ว ทำให้เกิดโทษเราก็ไม่สมควรทำนะคะ ซึ่งศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ทำความดีให้ถึงพร้อมคือเบญจธรรม ฆราวาส ธรรมสี่ กตัญญูกตเวทีนะคะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยนักเรียนลองไปหาดูนะคะ อันนี้ตัวอย่างค่ะ ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ก็คือ การทำสมาธิการเจริญศีลนะคะ ศาสนาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ ไม่ว่าจะศาสนาใดๆก็ตามนะคะ สอนให้คนเป็นคนดีนะคะ มีหลักธรรมแบบอย่างการทำความดีตลอดจนพิธีกรรมต่างๆนะคะ แต่ละศาสนาก็จะแตกต่างกันไป ให้เราเนี่ยไป นำไปปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ